เมื่อแครี่5ตัว มาเล่นด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น
บรรลัยมั้ง
บันไล
<laughs>
บันไล
คลิปนี้ลงต่อคลิปนี้อัดต่อจากคลิปอดูอิน
ห้าวตีน
ครับผม
แล้วมันจะชนะไหมดูบัตเตอร์ไฟด้วย
เรามาดูกันเลยนะครับผม
คุณจะรู้ว่า
บัตเตอร์ไฟน่าจะไหลคล้าย
คุณน่าจะจำชื่อเทวนาตัวนี้ได้
น่าจะไหลตายหมดเลย
บัตเตอร์ไฟน่าจะเพิ่งเล่น
คีรีโท
เรียบร้อยฮะเจอบัตเตอร์ไฟ
เออเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยทั้งทีม
หมด หมด
เอ้ยแต่บัตเตอร์ไฟลูกแรกนะน่าจะเล่นไม่เป็นอยู่
<laughs>
ยัง
ใช่ใช่ใช่
ประมาทอะไรไม่ได้
ไม่มันมีคนไว้ใจเยอะน่าจะเป็น
ก็เหมือนเราอ่ะลงมาแรงก่อนลงมาเล่นแรงไดมอนด์เฮ้ยเราอยู่กลาง
อ้าว สรุปเราเรียนเล่นอะไร
ฮาริเตะนะมัน
ก็ได้ออกของซับแล้วค่อยออก
เอาของซับใช่ปะ
ทอนโลมเลย
อ่าฮะ
ถอนโลมถอนโลม
ถอนลงมา ที่ช้า ไม่ช่วยอะไรเลยเอาง่าย
ไม่เอาบัฟทีม
ทอนไม่ทันไม่ทันแล้วนะออกของเร็ว
Keep it clean or it's time to take out the trash.
โอเค ขอด้วยขอด้วยขอด้วย ปิ้ว
ไปเลยไปเลย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไปเลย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 ไปแย่งเงิน
เอ้ยค้างค้างค้างเน็ตโรงเรียนค้างว่ะ
ไป เฮ้ย
เน็ตโรงเรียนอะไรครับบอกเขาไปสิครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยมีโล่สอง
ไม่บอกครับ
ไอ้ทอน
เน็ตโรงเรียนอะไรครับ
เฮ้ยเราได้ปลาฟ้าอีมัน
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ไปรัดเข้ามาแน่ๆเลยดูจากสภาพ
มันก็บอกว่าปลาฟ้าทีมัน
เอ้ย
อะไรของเพื่อน
เฮ้ย
มันเรื่องของผม
เด็ดกระตุกจน
มันเรื่องของผม
โอเคใช้เน็ตตัวเองแล้ว
ผมคือจิมรอน
High and plan for the worst.
ซูมเล็ง ยิง
One bullet, two blasts.
โป่งโป่ง
ร้อย
เออหาย
โป่งโป่ง โป่งโป่ง
โอ้
โอ้อะไร
โว้
โป่ง
ว้าว
โป่งไม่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 
ว้าว
ตายเลย
ไม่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 ทำอุปกรณ์ทำอุปกรณ์
ดูดูดู ดี
หมา
เออโดน โทษที่มัน
ตาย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  ตายสองตายสองตายสามตายสามตายสาม
อย่าเอาแทงหน้านะมึง
ปัก
ข้างหน้าอย่าเอาแทงหน้านะ
ตายสาม
โอ้โหไอ้เหี้ยลุมกู
โอ้โห
เอาบัตเตอร์ไฟไม่เอาต่อ
คำหยาบ
ไม่เป็นไร
เขาว่ากลัวไม่เป็นไรอย่าเราขอที่กลางเราก่อน
มันพูดว่าตัวเงินตัวทองอะดิ
รอเราก่อนรอเราก่อนก็บอกให้รอโอ้ย
โอเค
Behind every big change,
คลิปเดียว
the Shadow Hand is usually there.
<laughs>
โอ้ลันนุษ
ดูลิตา ผมเดินไปหาหน่อย
ตายแน่
ตอนไหนคลิปมันจะเข้าอ่ะ
เล่นบอดี้ออนอะ
ไม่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 มันเป็นเลน
Keep it clean or it's
ดู
carry
time to take out the
ดูดู
โซวอริ
trash.
ยาเรนดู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 
ชิงชิง ชิง
อีเจียนยูอีออก
อืม
อ๋อ
ของลมยังเนี่ยทอน
ยิงสามนัด จะตาย
ออกแล้วออกแล้ว
โอเค
แล้วเอลก็อันตีรัดบู้ไหม
มาริกมาริกมาริ
ว่าเรื่องใจ อยู่
กมาริกมาริอ๋อ
Behind every big change,
บน
โดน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 
ฟังรัดมาก่อน
เรียบร้อยแตก
รัด
โดนลากเข้ามากินในป้อม
อันเน่อันเน่ แน่รู้นะเราอะ
ดูป้อมบนหน่อยดี ตอนมันอยู่บนเลย
ทำไมจะเปิด
เออใจเย็น
มันอยู่บนเลย
เฮ้ย
โอเคครับ
โอเมนเกือบตายนั่นน่ะ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอกแผนเนี่ย
ไม่ได้วิ่งไม่ทัน
โอเมนเกือบตายโอเมนเกือบตาย
เอ้ยเอ้ยได้นั่นน่ะได้นั่นน่ะเทวอ่ะ
ไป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  ไปไปไปเทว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 
เดี๋ยวเราจับเอง โอ้โห
แตก
คีบเฮ้ยคีบเฮ้ยคีบเรา
เฮ้ยเราบอกตอนไปบนเลย
คีบเรา ไอ้เหี้ยลากคีบออกไปเฉย
ตอนไปบนเลย ตอนไปบน
เอา คำหยาบมาอีกแล้ว
ตอนไปบน ได้ยินบ่นี่
กำลังเดินไป
แวนตีป้องกลางเราตีไม่เข้า
โทนี่ late game สุดจัดจริงๆนะ
ก็เรามีแต่ตัว late game อะแข็งแรง
Aim high and plan for the worst.
เอลซูมันก็แรง
เกมก็แรงนะ
ดูเอลซูนะ ปัก ปิ้ว
Good job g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 ood job Double kill
เอ้ย เลนกลางโดนดันไม่เป็นไรหรอก มันแรงต่ำมากเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยป้อมเฮ้ยป้อมแตกแล้วพวกก็ไม่ดูป้อมเลย
เอ้ยดูป้อมกลางดิแตกแล้วอ่ะ
ไม่แตก
ไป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 
มันมีก่ออยู่
ไปไปป้อมกลางนี้
ไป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 
ตรงกลางมีก่ออยู่ เดี๋ยวมันไม่ใช่ตัวที่แข็งอะไร
เรายิงป้อมนี้เอง
อาติออฟออฟ นั่นแหละแข็งสวยแข็งสวย
เอออยู่หรือไปเอ้ย
ช่วยเราด้วย
อยู่หรือไปช่วยกันหน่อย
ฮะเดี๋ยวตัวเลขปัก very good ดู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 
ตัวเลขอะไรบ้าง
ดูดู ดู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 
We were made to survive.
ป้อม กลาง เฮ้ยวัดรู้เยอะจังวะ
โป
เฮ้ยวัดรู้เยอะจังวะ
ใจเย็น
เฮ้ยโบแน่เลย
มันต้องออกลมใช่ปะครับ
ขอร้องเถอะอยู่เลนเถอะเราขอร้องนี่แหละอยู่เลนหน่อย
โอเคได้เลย
อย่าเดินไปแกล้งบ่อย
เอ้ย
อับอายต้องไปแครี่ป้อมเสียป้อมเยอะกว่า
แวน
ดูเลนล่างสิครับ
เอ้ย
โอ้ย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 
เจ็บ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  ขอไปด้วยหน่อยครับ
ได้บัตรได้บัตรได้บัตร
ปัดได้ปัดได้
เรียบร้อย
ได้เยอะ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 
แหละ
โอ้ ได้เยอะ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 เออได้ได้ได้
บน
ป้อมบนป้อมบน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  ดัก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 
ดัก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 
โอ้โห
ใส่แว่นใส่แว่น
มันวาง
วิ
การ
สุดจัดจริงๆ คิงแครี่ในตำนาน
ทำไม เราจะไปรายงาน
ทำไม
ไหน
มันคือโลมไง ลมต้องช่วยแครี่
มันช่วยยังไงมันแย่งมันแย่งเลยอ่ะ
ทำไมจะไปถามทำไมเหรอ
จะทำอะไรมา
ทำ
ทำไรอ่ะเฮ้ยเพื่อน
เฮ้เพื่อนนายไม่มีทางทำเอลสูเราได้หรอก
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้เพื่อน
มา อยู่ดีๆเทวอนาถก็วูบอ่ะ
เฮ้เพื่อน เฮ้เพื่อน
เฮ้ยสกอร์มันก็หัวเลย 515
เฮ้เพื่อน เฮ้เพื่อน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 รู้สึกเป็นไงบ้าง
303
โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้
203ไอ้230
เยอะจังวะ
ช่ำจัง
ได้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 
รู้สึกว่ามันกำลังจะโยนอยู่เลยครับ
ได้นะ
ไอ้เกมเนี่ยพวกเราก็สู้ได้ ไม่ห่วง
ไม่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  มันโทนมันต้องออกไอ
เฮ้ยเอาได้นั่นน่ะ
ได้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 ตีอีกสองครั้งก็ แตกแล้ว มันจะช่วย
อะไรของมันวะบัง
เอา เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม
บัสทำไมมัน
ดีวิ่งมาแบก
จุดๆจังครับ
To survive.
มันต้องท้ายเกมเดี๋ยวมันได้รู้สึกเลย
รู้สึกครับ
แรงดาเมจ มหาศาลจะพุ่งเข้าตัว
อ๋อเลย
อยู่ดีๆหายวับ
ไปเปิดรูปไหมหน่อย เปิดรูปไหมหน่อย
อ่ะมันขโมยบัฟอ่ะมา
เฮ้ยเทล
Silence is
ว่าไง
พอพอพอ
ทำไมนี่
อ่ะ
เอ้ย
ได้ได้ได้
แล้วมันอาจตามพรซะแล้ว
เอาล่างก่อนเอาบนก่อนเอาบนก่อนเดี๋ยวมึงจัดการล่าง
อุ้ย
ถ้าเราไม่ช่วย
อุ้ย
เอากลาง
ก็ตายแน่ๆไปบินมา
มันคืออะไรนี่ ติดสตันให้สตันให้อยู่สตันให้อยู่สตันให้อยู่
โอเค
กลางต่อได้
นี่ไง
แครี่ในตำนาน
พลังของแครี่อามันอยู่ตรงนี้แหละ
พลังแห่งแครี่5 ตีป้อมโคตรไป
กลางต่อได้อีกกลางต่อได้อีกกลางต่อได้อีก
ก็คือมันจะอยู่รวมกัน
กลาง มาเร็ว
ยาวยาวยาว
กลางกลางกลาง
แล้วระหว่างหม้อ
จบ
ยาวยายา
จบได้เลยจบได้เลย
จบเลย
วยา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 วแตก
อ้าวเวรกรรมโดนพิวริฟายกดทันไหมเนี่ย
มาได้ ตูมเลงยิง
จุ่มเด้งยิงเพื่ออะไรอ่ะ
เอาเพื่อรักเลย
ถอยใจเย็นๆ
ปัก
แตกได้ ต่อได้
บิกเกอร์
ต่อได้ต่อได้
จุ่มเด้งยิง
เออ
ซูมเรงยิง
เออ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 
เฮ้ยบัตรเริ่มเฮ้ยเฮ้ย
บัส
เฮ้ยเฮ้ย
เออจบได้เออ
ปับ
บัสแรงบัส
เออเออเออจบ
เรียบเลยจบ
จบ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 
เกมนี้กินเวลาไปแค่
4 นาที
7 นาทีแปดเอ้า
8 นาที
<laughs>
สุดจัดจริงๆครับ
ก็ดูก่อน
เดี๋ยว
ไม่ต้องตกใจ
รอก่อน
MVP ได้แก่นาตยา
ยัง
เทวนา
เฮ้ยเทลแอนนาร์ครับ
นะ
สองตาแล้ว
2 ตาแล้วครับ
มันเล่นง่ายอะเทวอะ
ผมได้รับความเสียหาย
ออก
24.80 ครับ
ไม่ที่จริงเราจะได้ MVP
เออแต่มึงตาย
อืม เราตายป้อมตัวสุดท้าย
<laughs>
เสียดายนะฮะ
นี่คือพลังของแครี่5ตัวครับ
เกมนี้แหละครับอัดต่อครับวิดีโอหน้าจับชม
พวกนี้ เล่นดีๆ
รับชม
เล่นดีๆครับ
ตาหน้ารอบหน้านะครับ